ขยายทีละ3 สาขา2 สาขา
2 สาขาเป็น3 สาขา
ครับ
ครับก็เรียบร้อย
เรียบร้อยคือ
<laughs> เจ๊ง <laughs> เรื่องพลังไม่เคย fail ครับ fail เรื่องกระเป๋าไปเสนอสินค้าเขาบอกโอ้
ครับ
สินค้าบ้านๆทีนี้เวลาเราขายปรากฏว่าเราขายไม่ break even เหมือนที่เราคิด
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ Fails Over by EXIM Bank ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย อยู่กับผมตะพิภูพุ่มแก้วกล้านะครับ ขอพูดถึงรายการนิดนึง นี่คือรายการที่จะนำคุณผู้ชมไปเรียนรู้และก็รู้จักกับผู้ประกอบการ หรือว่านักธุรกิจ รวมถึงธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่แน่นอนครับก่อนที่จะประสบความสำเร็จ พวกเขาต้องเคยประสบความล้มเหลว หรือว่า fail มาก่อน แต่การ fail นั้นพวกเขาเรียนรู้อะไร เขาก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและทำให้ไม่ fail อีกได้อย่างไร เราจะมาหาคำตอบกันในรายการนี้กับ Fails Over by EXIM Bank ครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับเขาแล้ว เขาชื่อว่ามาริโอธงชัยตั้งมิ่งชัย สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ซึ่งพี่ธงชัยเนี่ยนะครับเป็นถึงกรรมการผู้จัดการของบริษัทครัวนภัสผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดกว่าจะมาเป็นชื่อบริษัทนี้ แนะนำนิดนึงว่า โอ้โห พี่มาริโอผ่านอะไรมาบ้าง
ครอบครัวที่บ้านเราก็โดยปกติเราก็ทำร้านอาหารอยู่แล้วแต่ว่าร้านอาหารในอุบลราชธานีหรือในภาคอีสานส่วนใหญ่เนี่ยร้านอาหารที่เติบโตได้ส่วนใหญ่จะเป็นร้านเขาเรียกว่าร้านเนื้อย่างเกาหลี สมัยก่อนเนี่ยจะไม่ใช่หมูกระทะนะครับเขาเรียกว่าเนื้อย่างเกาหลีเราขายค่อนข้างดี10 กว่าปี20 ปีแล้วนี่ระดับ 20,000 ถึง 30,000 เคยพีคขึ้น
โอ้
7-8 หมื่นนะวันหนึ่ง
นี่คือร้านเดียวไม่ได้มีแฟรนไชส์ไม่ได้มีสาขาครับ
ไม่มีครับ ก็เนี่ยแหละครับก็เลยเป็นไอเดีย
แล้วยังไงต่อ
ก็ต้องขยาย
ครับ
ครับก็คิดว่าก็ขยายสาขาก็ขยายเพียบเลย
เดี๋ยวมันพี่บอกเพียบเนี่ยครั้งแรกพี่ขยายกี่สาขา
โอ้ก็ 2-3 สาขานะเพราะ
มีอยู่ 1สาขาแต่ขยายทีละ3สาขา 2 สาขา
ก็เป็น 2 สาขาเป็น3 สาขา
ครับ
ครับก็เรียบร้อย
เรียบร้อยคือ
<laughs> เจ๊ง
เจ๊งนี่คือยังไงจากที่เราเคยได้กำไรวันละ 2-3 หมื่นเป็นอย่างน้อย
ก็คิดว่ามันจะขายเหมือนกันมันไม่เหมือนกันไม่ง่ายครับการบริหารจัดการไม่ง่ายครับ
ครับฮะ
ก็คิดว่าไม่ใช่แล้วเอาดีด้านขยายร้านไม่ได้แล้ว
ครับ
มันเป็นสเกลใหญ่ไปเพราะว่าไปเนี่ยต้องไปทั้งร้านแล้วก็เป็นการบริหารจัดการคน
ครับ ไปทั้งระบบ
ใช่ครับทั้งระบบซึ่งเราค่อนข้างไม่เก่ง
ครับ
ยอมรับตอนนั้นว่าไม่เก่งเลย
ครับ
แต่ว่าคิดว่าแน่แต่จริงๆแล้วท้ายสุดเราอ๋อไม่แน่นี่
คือตอนเป็นเนื้อย่างเกาหลีเนี่ยเป็นร้านของครอบครัว
ใช่เป็นครอบครัว
แต่เราอยากจะขยายก็อยากรวยมันก็ต้องขยาย
ใช่ ใช่
ตามสูตรการทำธุรกิจสมัยก่อน
ใช่ครับ
ถูกไหมครับแต่ปรากฏว่าขยายแล้วไม่รวย
ขยายแล้วมันไม่รวยไม่เท่าไหร่มันทรุดลงเพราะว่าร้านอื่นมันขาดทุนหมดเลย
ครับ
เพราะว่ามันมีปัจจัยเยอะครับปัจจัยเยอะจริงทุกคนน่าจะทราบกันการดูแลร้านอาหารเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติก็
ก็ปิด2สาขานั้นไป
ปิดไปครับผม
ครับแล้วไงต่อ
แต่ว่ามาเจอจุดหนึ่งก็คือที่ร้านเนี่ยก็คือทุกครั้ง ปีใหม่สงกรานต์หรืออะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่ คนจังหวัดอุบลหรือภาคอีสานเขาทำกันคือเขาสั่งหมูกระทะกลับบ้านเยอะมาก
อ๋อ
วันหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยๆชุด200ชุดเลยนะ
สั่งร้านเราด้วยนะ
สั่งร้านเราเนี่ยครับ
โอ้โห
เฉพาะ สั่งกลับบ้านนี่ก็คือ ประมาณครึ่งหนึ่งของรายได้อะ
ครับ
ก็คือคนสั่งไปกินที่บ้านเยอะมากๆแล้ว
อ๋อตอนนั้นเลยเริ่มเห็นอะไรบางอย่าง
ใช่ใช่แล้วก็เวลาสั่งปุ๊บถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยเขาสั่งไป1ชุดมีหมูมีผักแล้วมีน้ำจิ้ม
อืม
เขากินกัน10คนในชุดหนึ่งไม่น่าจะพอสิ่งที่เขาทำคือ
อืม
เขาซื้อน้ำจิ้มเพิ่ม
ครับ
แล้วเขาก็ไปซื้อหมู
ซื้อหมูมาเอง
มาเองเขาซื้อน้ำจิ้มเพิ่มซื้ออยู่นั่นแหละ
ครับ ไปซื้อหมูซุปเปอร์มาแทนแต่ใช้น้ำจิ้มร้านเราอ๋อครับ
ใช่ ใช้น้ำจิ้มร้านเรา เราก็อ๋อนี่เองคือ pain point
ครับ
ต้องลองทำดูละ
งั้นแบบนี้เราขายน้ำจิ้มดีกว่า
ก็เห็น demand ละ
ครับพี่ไปรู้สึก fail ตอนไหน
เรื่องพลังไม่เคย fail ครับ
ครับ
แต่ว่ามัน fail เรื่องกระเป๋า นะครับเรื่องความรู้สึกไม่เคยยอมแพ้แล้วครับผม
อืม ครับ
แต่ว่ากระเป๋าเนี่ยเวลาการทำธุรกิจมันไม่ใช่อาศัยแรง
ฮะ
นะครับแล้วก็ไม่ใช่อาศัยแค่สมอง
ครับ
นะครับมันต้องอาศัยกระเป๋าด้วย
กระเป๋าที่ว่านี่คือเงินทุน
ใช่ครับผม
ครับผมตรงๆนะพี่ตอบแบบไม่เขินอายไม่ต้องเหนียมนะ
ครับผม ครับ
ก่อนที่พี่เริ่มทำธุรกิจในบ้านพี่ถือว่ารวยไหมพอมีทุนเยอะไหม
อ๋อก็ระดับหนึ่งนะครับถือว่าก็ทำธุรกิจได้
<laughs> ชอบอะไรพวกที่ตอบแล้วก็ระดับหนึ่งก็แสดงว่ามีเงินทุนที่บ้าน
ก็มีระดับหนึ่งนะครับผม
ในระดับหนึ่งให้พอได้ลองผิดลองถูก
อ๋อก็ลองหลายรอบแล้ว
ครับผม <laughs> ก็ผิดไปหลายรอบ
<laughs> ครับ ครับผิดหลายรอบ
อ่ะฮะ
ชอบทำธุรกิจนะครับแต่ว่าทำก็แบบเนี้ยพยายามขยายก็เป็นคนริเริ่มหมด
ครับ ฮะ
แต่ว่าก็ไปไม่รอดแม่ก็บอกว่าอยู่เฉยๆดีกว่า ตอนนี้
คือไม่ต้องขยายแล้ว
แม่ตอนที่จะทำนี่แม่บอกโอ้มาอีกแล้ว
<laughs> ครับ
<laughs> ก็ที่บ้านเราก็แม่ก็จะมีที่ดินเยอะถ้าภาคอีสานก็จะมีที่นาเยอะ
ครับ
ผมก็จัดการเลยจากทำโรงงาน
ฮะ ครับ
มันก็อาจจะไม่ใช่แบบเป็นโรงงานแบบใหญ่โตเป็นโรงงานเป็นขนาดย่อม
ครับ ครับ
ครับที่เราตั้งอยู่บนความได้เปรียบคือเรามีพริกเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจนะที่ผมทำโรงงานเกี่ยวกับสุกี้ซอสพริกเพราะมีพริกเยอะมาก
ครับ
แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยเริ่มช่วงหน้าไม่ใช่เนี่ยพริกโลละ50ขึ้นมาบางที100หรือ200ครับต้นทุนพริกมันแกว่งมาก
ฮะ
มันแกว่งจนแบบเฮ้ยเรารับไม่ได้แล้วบางช่วงมันแพงจัด
ครับ
ก็เลยต้องแก้ปัญหาโดยการดองพริกเพื่อที่จะเก็บคุณภาพไว้นานสุดเจอปัญหาใหม่ทีนี้ควบคุมคุณภาพได้ไม่ดีพอเขาเรียกว่ามันมีจุลินทรีย์ก็มันมีแก๊สไงมันระเบิดตุ้มตามตุ้มตามตามร้านค้าเพียบเลยก็ต้องไปรับคืนทั้งหมดแล้วก็ควบคุมคุณภาพก็ดีขึ้นนะครับก็เรามีประสบการณ์แล้วเราก็ต้องมีการทำแลบเยอะขึ้นนานขึ้นเก็บตัวอย่างมากขึ้น
ครับ ครับ ฮะ
ก็ระเบิดแล้วมันก็คงไม่ระเบิดซ้ำอ่ะ
ครับผ่านพ้นไปได้
ครับผม
ตอนนี้แลบเลิบสมบูรณ์
เราจะมี outsource มีแลบนอกด้วยมี GMP HCP
ครับ ฮะ
ตอนนี้มีถึง FDA แล้วนะ
ครับ
ก็ปีที่ระเบิดเนี่ยหมดไปประมาณสัก12 ล้านได้มั้ง
ฉะนั้นช่วงนั้นถ้าไม่มี cash หรือเงินทุนสำรองไว้ก็เหนื่อยเหมือนกัน
โอ้โห ใช่ ใช่
ครับแล้ว
ก็ลองทำ ก็ได้ออกไปขายเข้าไปที่แรกไม่เอ่ยชื่อกันไปเสนอสินค้าเหมือนเจอคุณตานี่แหละไปเสนอสินค้าเขาบอกโอ้
ฮะ ครับ ครับ
สินค้าบ้านๆ
เจ็บ <laughs> ตอนนั้นรู้สึกไง
ก็เจียมตัวเลยครับก็ประตูอยู่ทางไหนก็กลับทางนั้นเท่าที่ฟังก็บอกว่า
ตอบ
<laughs> ไม่ต้องมาอีกแล้วกัน <laughs> fail เรื่องการเงินครับคือมันต้องเป็นเรื่องใหญ่จริงๆเนี้ยเวลาเราขายปรากฏว่าเราขายไม่ break even เหมือนที่เราคิด
อ๋อขายแล้วไม่คืนทุน
เราขายได้นะ ใช่แต่ว่าเราคิดตอนแรกเราคิดว่าขายได้แต่ปรากฏว่ามันมีต้นทุนเยอะต้นทุนวัตถุดิบต้นทุนขั้นต้นต้นทุนการขายต้นทุนบริหารและที่สำคัญต้นทุนทางการเงิน
ครับ ครับ
ซึ่งต้องจ่ายแบงค์ทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย
ดอกเบี้ย
ทั้งต้นทุนทั้งต้นและดอกเบี้ยเป็นโลนไงมันค่อนข้างแพงและค่าใช้จ่ายที่เป็น
ครับ
fixed cost เวลาไปโรงงานเนี่ยค่าน้ำค่าไฟค่าคนงานโอ้ยมาสารพัดเลย
พี่รู้แล้วว่ามันเกิดปัญหาพี่แก้ไขปัญหาหรือพูดง่ายๆว่าพี่ต่อสู้กับความเฟลอย่างนี้ไง
หลังจากห้างเขาไม่รับเราก็รู้แล้วว่าเราต้องขาย local ก็ไป test ตลาดลองขาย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 ได้เกือบทุกที่เลย
ถ้ามันขายดีแล้วจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้มันต้องมีจุดเปลี่ยนมากกว่าเดิม
ทุกคนเหมือนกันครับ
ครับ
เวลาเราเรียนประถมเนี่ยเราต้องตัดเสื้อผ้ารอขายดีมันจะโตขึ้น
อ๋อ
มันก็จะแตกทีเนี้ยเพราะเราอยากโต
ตัวจะแตกอ๋อครับ
โรงงานเรามันเล็กละ
ครับ
เราก็ต้องขยาย
ครับ
ถ้าขยาย
กำลังการผลิต
ใช่กำลังผลิตเพราะเราอยากขายมากขึ้น
เอาตรงๆว่าการที่จะมาถึงจุดนี้ที่ต้องขออนุญาตใช้คำว่ารุ่งเรือง <laughs> นั่งพูดแล้วก็หัวเราะไปแบบนี้นะฮะครัวนภัสผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดยิ่งใหญ่แล้ว
ครับ
รอส่งออกไปทั่วโลกใครแนะนำ EXIM Bank ให้พี่
ในฐานะผู้ประกอบการทั่วๆไปจริงๆเนี่ยเราก็จะพอจะรู้ว่าเราส่งออกมันก็มีธนาคารเพื่อการส่งออกช่วยเราอยู่แล้วครับผม
อ๋อครับ
เป็น supply chain ที่ดีมากนะถึงเราไม่ได้ request ไปเขาก็มาดึงไป
แล้ว EXIM Bank เข้ามาช่วยตรงนี้ยังไงบ้าง
ก็ในเรื่องของการประกันความเสี่ยงเวลาการขายเนี่ยเขาเรียกว่ามีผู้นำเข้าก็ส่งออกก็เวลาได้ไปขายมันก็อาศัยเรื่องเงินทุนอีกทีทีนี้เป็นธนาคารในประเทศไม่ได้ละ
ครับ
ก็จะมีในประเทศไทยเราก็จะมีธนาคารเดียวที่คือ EXIM Bank นะครับที่ช่วยเรา
แล้วก็รวมถึงเงินทุนด้วย
ก็ มันเป็นเงินทุนเขาเรียกว่า credit term มากกว่าเราได้ PO มา ถ้าเรามี PO ปุ๊บเราส่งสินค้าออกได้ BL มาเราสามารถเอา
ครับ
BL นั้นอะไปเป็นหลักประกัน
อ๋อ
ในการ
กู้เงิน
กู้เงินกับ EXIM Bank ได้
ครับ ครับ
ซึ่ง Exim โอเคเลย
อยากฝากอะไรเวลาที่เขาเจอกับปัญหาแบบเฟลๆ
อย่างแรกก็คือต้องหาโอกาสก่อนว่าสินค้าเราคืออะไรนะครับเสร็จแล้วถ้าเราอยากเติบโตต้องควบคุมคุณภาพสินค้าถ้าอยากเติบโตมากๆเนี่ยเรื่องกระแสเงินสดต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยเติบโตไปท้ายสุดล้มหายตายจากไปเพราะว่ากระแสเงินสดอยู่ไม่ได้
ครับ
กำไรแต่ว่า ปิดกิจการ
คือเกือบจะถึงฝั่งฝันอยู่แล้ว
ครับ
แต่ไปไม่สุดเพราะสายป่านมันขาดตอนซะก่อน
ครับผม
ดังนั้นการมี partner ดีๆนะครับมีเพื่อนร่วมทางดีๆถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นย้ำกับคุณผู้ชมนะครับ SME ท่านไหนที่ยังต่อสู้อยู่เดินเข้ามาหา EXIM Bank เพื่อเติมความรู้เติมโอกาสและเติมเงินทุนกับธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยและง่ายที่สุดครับดูรายการ Fails Over เพื่อถอดบทเรียนสู่ความสำเร็จในตลาดโลกกับ EXIM Bank ธนาคารที่กล้าพัฒนาเพื่อคนไทยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรายการของเราแล้วก็ขอบคุณพี่มาริโอด้วยขอบพระคุณมากครับ
ครับผม